เดี๋ยวเราก็ไปดูว่าที่นี่เนี่ยเขามีกิจกรรมหรือว่ามีสถานที่เที่ยวอะไรกันบ้างซึ่งพิเศษ
นี่ครับท่านผู้ชม อยู่ อยู่กับราชา yoyo นะครับ ประจานเอาใจไปบังกำแพง เอ๊ะอะไรเนี่ย ดู ไอ R O S กับ I M S เกนครับ ดูดีๆมันมันมันแบบ มันมาด่าผมแบบ ผมแค่บอกว่าเลี้ยงหมีไหมมันไม่เลี้ยงมันก็ยิงใส่ผมใช่ปะ แล้วพอผมบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจออันติมากูแน่มันก็ด่าผม มันกลัวครับมันกลัวท่านผู้ชม มันกลัวมันกลัว มันกลัวครับท่านผู้ชมมันกลัว กลัวจนขี้แตกกันท่านผู้ชม นี่ ไอ้นี่ มันเป็นเด็กไร้การศึกษา แล้วก็มาบอกว่าผมอายุ
กิจกรรมการท่องเที่ยวโดยชุมชนแหลมสักนี้นะคะ
เก้าขวบผมอายุสิบเอ็ดขวบ
มีให้นักท่องเที่ยวนั้นเลือก
นะอันนี้พามาดูรายการ
หลากหลายรูปแบบค่ะ หากสำหรับคุณผู้ชมที่มีเวลาไม่มากนะคะ
คนเลวนะฮะคนเลว
ก็สามารถที่จะเลือกล่องเรือชมความสวยงามทางธรรมชาติ
อีพีสามอีพีสาม
ไม่ว่าจะเป็นภาพเขียนสีโบราณ
เนี่ยผมเล่นเกมดีๆแล้วก็ไปด่าผม
ชื่อเขาที่มีลักษณะรูปร่างแตกต่างด้วยค่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ด้วยไอ้สัตว์ตังแค่นี้ทำเป็นโชว์แอค
หรือถ้าหากใครนะคะมาในช่วงที่น้ำลงจัดนะคะ ก็สามารถที่จะขี่กระเช้าอากาศล่องไปชมปลากลางทะเลซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ไม่ได้หาได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะตังล้านละไอ้เหี้ย
นอกจากนี้นะคะทางชุมชนนั้นยังมีกระชังสาหร่ายพวงองุ่นซึ่งนักท่องเที่ยวนั้นสามารถที่จะแวะชมแวะชิมและเลือกซื้อสาหร่ายพวงองุ่นสดๆกลับบ้านได้อีกด้วยค่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ ดีนะท่านผู้ชมดูเลยดูเลย
แต่ถ้าหากว่านักท่องเที่ยวนั้นมีเวลาแบบชนิดสามวันสองคืนนะคะทางชุมชนนั้นเขาก็มีโปรแกรมท่องเที่ยวยังเกาะต่างๆที่มีชื่อเสียงของจังหวัดกระบี่ค่ะซึ่งการเดินทางนั้นเราจะล่องเรือในเส้นทางของทะเลไม้ค่ะซึ่งข้อดีก็คือจะมีเทือกเขาเป็นแนวกันลมไปตลอดเส้นทางค่ะ
นี่เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไปฆ่ามัน อันติมา ดูห้าล้านซับไอ้เหี้ยตอนตอนนั้นบอกหกล้านซับไอ้เหี้ยแม่งแบบ ไอ้เหี้ยกากเกิน ขนาดผมฝีมือดีผมยังไม่อวดเลยแต่บุ๊กแม่งมา โชว์องโชว์แอคอีกละไอ้เหี้ย ก็เราแค่ไปประกวดแต่เพื่อนเราจ้างเป็น พี่เลี้ยงเฉย ปัญญาอ่อน คนปัญญาอ่อนไม่อยากยุ่งหรอก
และหลังจากที่เราล่องเรือออกมาได้ไม่นานนะคะ เราก็มาถึงยังเกาะห้อง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ในการดูแลของอุทยานแห่งชาติธารบกธรณีค่ะ
ปัญญาอ่อนชะมัด แปดขวบโอ้เด็กน้อยเด็กน้อยแปดขวบ กูจะไม่นับเป็นเพื่อนหรอก กูจะนับเป็นน้อง บอสเก่งแค่ skin ฮะ
ตอนนี้น้ำลงค่ะน้ำจะค่อนข้างตื้นนิดนึงตรงนี้ปกติ
เก่งแค่ skin อะไร คืออะไร ช่องแม่งพูดตามก็น้อย แล้วก็แบบช่องอื่นมา มาทำเป็น กำบังเฉยเลย บอสไม่เก่งฝีมืออ้าได้ อืม อืม แล้วนะใครก็อยากรู้ ดูแล้วไงอ่ะแล้วมึงมาดูช่องขวาพ่อหาแม่มึงเหรอ เดี๋ยวมึงได้ดังแน่เฮีย Social Watch มา อ่ายี่นี่ใครวะเนี่ย เดี๋ยววะอ๋อใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นพ่อหนุ่มน้อย ใจเย็นพี่ก๊อต
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแบบมาแล้วก็อยากมาเป็นเป็นกลุ่มสิบคนราคาเราก็จะเตรียมตาม
เดี๋ยวดูกัน ราชาไอโอไอโอ วี เอส ราชาคนไก่ ที่ผมดีกับอาร์ตแล้วนั่นน่ะ นี่ผมมีชื่ออาร์ต
ก็สามารถที่จะติดต่อมาทางชุมชนท่องเที่ยวแหลมสัก
ก็ไปติดตามช่องนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่าชื่อช่องอะไร แต่ไปติดตามด้วยนะครับ
ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้า
หนึ่งเก้าห้าสี่เอ้ยไม่ดิ หนึ่งเก้าห้าสี่เออ หนึ่งเก้าห้าสี่หนึ่งเก้าห้าสี่ อ่า พี่แบงค์ ถ้ามีเลขให้ถอดรหัส ควายเออเป็นอย่าง อะไรอ่ะอืมปัญญาอ่อนจ้า อยากยุ่งเลยอ่ะ เธอไปตบไก่ คนที่มีเดทอ่ะ เท่ากับคนโหดเลย มีดูคิวผมสี่พันสี่พันแล้วนะสี่พันสี่พัน สี่พันไอ้นี่หนึ่งพัน ไอ้นี่หนึ่งพันเอามารวมกันเป็นสามพันยังไม่ถึงสี่พันเลยเฮีย ไม่มี คิดเอาเองได้ อยากอยากจะขำว่ะ ไม่มี อยากขำว่ะไม่มีเดท คันจมูก ไม่มีเดท ยิงข้าไง เฮ้ย อย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปยุ่งกับมันนะเพื่อน ถ้าดูคลิปนี้อยู่อย่าไปยุ่งกับมัน โอ้ยเหี้ย ดีเอ เอ้ย เฮ้ยติดคำอีกละฟุกถ้านายดูคลิปนี้อยู่นะเว้ย นายอย่าไปยุ่งกับมัน มันบ้าไอ้เหี้ยเนี่ยมันบ้า ดูดิ ไอ้เหี้ยเนี่ยมันบ้า เอาไปเดี๋ยวบอส มาหนึ่งหนึ่งไหมไอ้ควายไอ้ไก่ ใครไอ้บอสวะ
ใช่ไง
คนคะวันนี้เราจะมาแกล้งแม่เมืองกันค่ะพี่ไปรู้มาว่าแม่เมืองกลัวเงาะมากแม่เมืองแม่เมืองอุ้ยแม่เมืองแม่เมืองแม่เมืองอ้าวแม่เมืองแม่เมือง คนล่าสุดแม่เมืองใส่เสื้อสูงเล่นเซิร์ฟเอาไปเลย สุดแม่เมืองร้องไห้แล้วนะคะไม่ได้ร้องไห้เพราะกลัวงอนะคะร้องไห้เพราะใส่ส้นสูงตกเซิร์ฟสเก็ตเอาไป เอาไว้เฟิร์สคนสูงเสียสแม่ฮอนหาขนมงบแม่ฮอนได้มาคาราแล้วฮอนแม่รู้สึก เยอะเยอะวักเปิดเสียงรู้สึกเสียงแม่รู้สึก
เฮ้ยดูดิว่ามันจะตอบว่าอะไรทำไมไม่ออกวะ
แม่แม่แม่อยู่แม่แม่แม่
มาหนึ่งหนึ่ง
ทุกคนคะวันนี้เราจะมาแกล้งแม่เมืองกันค่ะพี่ไปรู้มาว่าแม่เมืองกลัวเงาะมากแม่เมืองแม่เมืองอุ้ยแม่เมืองแม่เมืองแม่เมืองอ้าว แม่เมืองแม่เมือง
วันนี้เป็นวันที่ผมตัดเพื่อนแล้ว
คนล่าสุดแม่เมืองใส่ส้นสูงเล่นเซิร์ฟ
เพราะผมจะไปทำ รหัสใหม่แล้วก็ทำรหัสไอ เอาสักห้ารหัสวันนี้นะผมจะทำห้ารหัส แล้วก็ แล้วก็วันนี้ผมก็จะไปฟาร์มรหัสไอห้ารหัสนะฮะ เฮ้ย ห้ารหัสนะครับเออเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มรหัสของผม เดี๋ยวรหัสนี้ผมจะเอาตังค์ให้ทะลุหนึ่งล้านก่อนหนึ่งล้านก่อนแล้วก็ไปฟาร์มรหัส แล้วผมก็จะไปเล่นรหัส ไอ้ที่ผมสร้างนะฮะสร้าง นี่แหละ บูดูไอ้เหี้ยซูดู เดี๋ยวแพ้ซูดู ซูดูนะครับซูดูอันนี้เป็นซูดูนะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิดกันนะครับว่าเป็นวูดอนนะเอ้ยวูดูนะครับมันมันชื่อว่าซูดูนะครับ มันเป็นซูดูครับมันเป็นซูดู ดิ ฟุก นายจะเลือกใคร จะเลือกใคร ระหว่าง เรากับมัน ดูซิว่าจะเรียกใคร เพื่อนที่เป็นเพื่อนกันมา จะครบปีแล้ว กับไอ้เพื่อนที่เป็นยังไม่ครบปีไอ้เพื่อนที่เพิ่งเป็นได้แค่สองเดือน มาดูกันว่ามันจะเรียกใคร ดูกันดูกัน
มึง เฮ้ยไม่เล่นไม่เอา อ่ะ โอ๊ยไม่เอา
โด
อ่ะ
ดิโด
อุ้ยทุกคนล่าสุดแม่เมืองร้องไห้แล้วว่ามึงกูขอโทษ โอ้กูสตรอเบอรี่ไง มึงกูขอโทษขอโทษได้ไหมเอออ่ะอ่ะกูซื้อมาล่ามาง้อ
ถ้ายาก ก็
มึง
เราก็ตอบเพื่อนนะ
ไม่เล่นไม่เอา
ถ้ายากก็ตอบเพื่อน
อ่ะ
ถ้ามันยากอ่ามันยาก
อ่ะ
ก็ตัดเพื่อนก็ตัดเพื่อน
อุ้ยทุกคนล่าสุดแม่เมืองร้องไห้แล้วว่ามึงกูขอโทษ โอ้กูสตรอเบอรี่ไง มึงกูขอโทษขอโทษได้ไหมเอออ่ะอ่ะกูซื้อมาล่ามาง้อ
พร้อมแล้วมาดูกัน รายการพาดูคนเลวมันจะจบ
เตรียมไว้ให้พี่มีน
ที่
พี่มีนต้องชอบแน่ๆเลย
สิบ อีพี เอ๊ะ อี พี ที่สิบนะครับ อีพีอี
นี่ไง
พี ที่สิบนะครับ
ตกใจละสิ
นะครับ
พี่มีนอ่ะไม่ปลื้ม
นะฮะเออเดี๋ยวจบที่ อี พี ที่สิบนะครับ
แปลกๆกับพี่เลย
เฮ้ยทำไมชอบพูดทับวะ ก็พูดทับสิ
พี่มีนคะ Happy Valentine ค่ะ
ถ้าเรียกสองคนนะ มึง นายก็บอกให้มันขอโทษเรา
พี่มีนสนใจรับแฟนเพิ่มไหมคะ นี่ค่ะ Happy Valentine ค่ะ
ไม่น่าลำบากเลยนะครับ
ไม่ลำบากเลยค่ะ
อ่ะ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 
คุณไม่ชอบของที่เราจะให้หรอกเนาะ ขอบคุณ
อยากเรียกใช่ไหมใช่ปะ มาดูกันว่ามันจะตอบว่า เออเดี๋ยวถ้ามันถ้ามันบอกว่าใช่แล้วผมจะให้มาขอโทษผมแล้วผมก็จะพอจะปิดคลิปแล้วผมก็เดี๋ยวผมก็ปิดคลิปใช่ปะแล้วผมก็จะปิดคลิป ผมก็จะขอโทษมันเพราะผมทำมันนี้ไอ เพื่อ เพื่อคลิปช่องผมอะผมไม่มีคลิปจะลงแล้วอะ ผมแบบ แบบคิดไม่ออกว่าจะเอาคลิปอะไรลงดีผมเลยต้องเอาวันนี้ครับลงอืมทุกคนคงเข้าใจนะ การเป็น YouTube ถามว่ายากไหมหรอ ถ้าเรารู้ว่ามันยาก แล้วจะทำให้เราเราจะทำให้ เราจะทำคลิปให้คนดูดูทำไม ผมก็ทนยาก ผมก็เพื่อสู้เพื่อทุกคน ผม โอ้ผมก็ เป็นคนดีนะแต่ก่อนอะแต่มาเจอมาเจอมาเจอเรื่องร้ายๆปีนี้กับปีสองพันยี่สิบเอ็ดก็แบบ มันก็แบบ อ่ะ เรียกใคร ใช่ไหม ใช่อ่ะ เออใช่ นั่นแบบนี้เหรอเออใช่ ผมก็เบื่อนะเว้ยแบบบางครั้งพอผมอยู่จังหวัดตากผมอยู่จังหวัดนะผมไม่อยากเข้าเลยผมเข้าไปปุ๊บผมอยากออกมากเลยอะแต่พอผมไม่ได้เล่นไม่มีเน็ตใช่ปะที่นั่นน่ะ ใช่ไหม ผมก็แบบอยากเข้าอยากเล่นมากเลยพอแต่พอผมมีเน็ตเข้าไปปุ๊บผมอยากผมอยากเล่นอะ ก็เลยไม่รู้อะ มันมีแต่ตัวเดิมๆเก่าๆอะ มันมีแต่ตัวเก่าๆผมไม่รู้อ่ะ โอ้แล้วดูดิ ในตัวนี้ ทุกคนนี่ผมจะให้ดูตัวไหนที่ผมไม่เวลหนึ่งนี่ผมจะให้ดูทุกตัวผมเล่นหมดแล้วเวลสองเวลสามกันทั้งหมด นี่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามเป็นไง ไม่มีตัวเลเวลหนึ่งเลย มีแต่เวลขึ้นไปเนี่ยยศสองหรือสาม เนี่ยตัวนี้ผมก็ไม่แบบ เนี่ยตัวนี้ เพราะผมไม่มีตัวเวลสองแล้วมั้ง อ่ะไม่มีตัวเวลสองแล้วมั้งป่ะนะ เนี่ย ผมภูมิใจกับตัวที่ผมมี และพอผมอยากได้อะไร สมมติไอ้ตัวนั้น มีคนช่วยผมนะแอนติมามีคนช่วยผมมีคนคอยให้กำลังใจ support ผมเยอะมาก ที่ผมได้มาแล้วเดท ผมไม่อยาก ที่ผมไม่อยากใช้เพราะผมเพราะมันมีขี้มือใครไม่รู้มาช่วยผม เดท ก็งั้นงั้นก็ซิล่ายี่สิบเอ็ดผมทำด้วยตัวเอง มังกรนั่นเนี่ยผมปั้นมาเนี่ย ปั้นมาถือว่า ตอนเนี้ยรับผมนะ ใครที่ไม่รู้จักมิวนะก็ไม่รู้ก็อย่าพูดนะ แต่ ผมว่าพี่มาคงรู้ดีว่าไอ้มิวคือใครนะมิวอะ มิวอะใน Roblox อะไอ ที เอช อี อะไรนี่แหละนี่แหละใช่ไหม แต่ที่ผมนึกว่าผมจะตามมันไม่ทันแล้วนี่รหัสนั่นรหัสมันปั้นก่อนผมนะผมอุตส่าห์ช่วยมันเอาเมกายี่สิบเอ็ดใช่ปะแต่นี่ รหัสผมมาได้ไงวะ อ่าอะไรอะ แค่บอก ไอ ก็มาตัวดีก็เอ็นโนซี อุลตร้าแมนอุลตร้าแมน เฮ้ยเล่นตัวอะไรดีวะ ก็มาตัวดีอ่ะ ได้ อ่า ผมมีแผนละ อ่ะอ่ะอ่ะ เออ อ่ะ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  อ่ะ ออกมา ลบชื่อไอ้โง่ ยี่สิบแน่ ทำกูดีนะ ผมตามจริงผมก็อยากให้มันผมไม่อยากให้ลบนะผมไม่ได้วางแผนอะไรเลยนะ ออกมาคุย แชทส่วนตัว มึงอยากลองของกับกูก็ไม่บอกเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับกู แล้วก็มาด่าช่องกู อยากเล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับกูแล้วมาเล่นกับช่องกู ว้าว มาเล่นกับ มาเล่นกับกูมาเล่นกับคนหัวอย่างกูอืมมันก็โดนบ้าง มันจะได้มัน ถ้ามึงดูคลิปนี้อยู่นะ ถ้ามึงถ้ามึงอยากให้กูให้อภัยนะ ไล่สองคนเลยนะ ไล่สองไล่สองคนนะ ไอ้สองคนเลยนะ มึงต้องขอโทษกู สองคนเลยนะ ที่อยากให้อภัยถ้าอยากให้แล้วก็ต้องทำกฎ หนึ่งหรือสามข้อนะครับ นะครับ อืม อืม เฮ้ย ลบอาร์ตหนึ่งท่อมก่อนลบก่อน ใช่ปะวะ
ขอดูเจ้าแม่นาคีกับพญานาคีสู้กันหน่อย
อืมแป๊บนะ เก่งมากเพื่อนแล้ว บุกมาตั้งแต่นี้สิเพื่อนของข้า มาแล้วตั้งนานแล้วไอ้โง่เออใช่ มึงอะโง่ไอ้ อัน อ่ะ ผมจบคลิปเพียงเท่านี้ ไป ออกไป ออก ไปคุยไอจี ไป บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกัน ห้าตีน อี พี สี่หรือ อี พี สามนี่แหละจะไม่ได้ละเจอกัน Goodbye บ๊ายบาย บายไว้เจอกันนะ ฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับแล้วก็ ผมจะทำคลิปให้สนุกกว่านี้ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย
สาม
คามวย